หญิงคนนั้นไปงานไว้อาลัยเธอเผลอทักพี่ชายคนโตผิดเป็นสามีของตัวเองหันกลับมาอีกทีก็เห็นสามีเดินเข้ามาพร้อมผู้หญิงที่เขารักมานานเธอกลายเป็นตัวตลกต่อหน้าทุกคนหลังงานจบสามีจากไปอย่างเย็นชาเธอทำได้แค่ขึ้นรถพี่ชายกลับบ้านพอเข้าบ้านเธอกลับเห็นสามีนั่งรออยู่หน้าประตูเขาถามอย่างกดดันว่าทำไมเธอไปนั่งข้างพี่ชายอย่างพูดเย้ยว่าหรือว่าต่อไปขึ้นเตียงก็จะทักผิดอีกเธอตกใจไม่คิดว่าความสัมพันธ์จะพังถึงขนาดนี้สองปีก่อนผู้ชายได้ยินแม่บอกว่าผู้หญิงที่เขารักจริงๆนั้นชอบพี่ชายไม่ได้รักเขาเขาไม่เชื่อจนเห็นเธอสนิทกับพี่ชายในงานเลี้ยงหัวใจถึงเริ่มสั่นคลอนเขาไปดื่มจนเมาเพื่อนถามว่าทั้งที่รักกับผู้หญิงที่ชอบมานานได้แล้วทำไมยังต้องแต่งงานกับคนอื่นพอดีผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาเขาโมโหตอบกลับว่าก็แต่งกับคนที่อยากแต่งไม่ได้ไงเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่รักเขาเหมือนเดิมส่วนเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเย็นชาอย่างกระทันหันไม่นานหลังจากนั้นเขาหายตัวไปแบบไม่ลาบินไปอเมริกาสองปีต่อมาเธอถึงรู้จากเพื่อนสนิทว่าเขากลับประเทศแล้ว